เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางพงษ์สวาท นีลโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรม บรรยายหลักสูตร การบริหารเชิงนิติศาสตร์ระดับสูง วทน รุ่นที่ สี่ ในหัวข้อ การคุ้มครองสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ โดยมีนายสมพงษ์ จูตันส่วน ผู้อำนวยการวิทยาลัยทนายความ ศาสตราจารย์พรชัย สุนทรพันธ์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร วทน รุ่นที่ สี่ เข้าร่วม ณ ห้องประชุมชั้น สี่ สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์การอบรมหลักสูตรการบริหารเชิงนิติศาสตร์ระดับสูง จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน มีความเข้าใจในกระบวนการยุติธรรม และกฎกติกาของสังคม ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ทั้งในระดับมหภาคและจุลภาค ทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติ อันจะช่วยให้สามารถบริหารองค์กรได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์โดยวิทยาลัยทนายความ จึงเล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นที่จะเสริมสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ในด้านกฎหมายที่จำเป็นต่อการบริหารองค์กรในยุคที่กำลังจะย่างเข้าสู่สังคมที่ไร้พรมแดน และเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ให้แก่ผู้บริหารองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน